ที่โด่งดังในวงการฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรเวเดอร์เบรเมนค่ะ เรื่องราวของเขาค่อนข้างมีสีสันและน่าติดตาม เรื่องราวเด่นของ Ailton ฉายาและเอกลักษณ์ เขามีฉายาว่าเจ้าอ้วน หรือ Kugelblitz สายฟ้าลูกกลมๆ เนื่องจากมีรูปร่างค่อนข้างท้วม แต่มีความเร็วและความสามารถในการทำประตูที่อันตรายมาก ตำนานของเบรเมน เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้เวเดอร์เบรเมนคว้าดับเบิลแชมป์ก็คือแชมป์บุนเดสลีกาและ DFB โพคาลในฤดูกาล 2003-2004 ซึ่งเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของสโมสร ดาวยิงต่างชาติคนแรก ในฤดูกาลนั้น เขายังเป็นนักฟุตบอลต่างชาติคนแรก ที่ได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งเยอรมนี หรือ Footballer of the Year in เยอรมนีด้วย เพราะผลงานการยิงประตูที่โดดเด่น